เที่ยงแล้วใครกินข้าวเที่ยงมากใครกินข้าวเที่ยงออกมากินข้าวเที่ยงออกมา ออกมายืดยืดยืดก่อนเร็ว กินเปล่า ไม่กินหรองั้นแม่ไปทำข้าวก่อนนะ ของใคร ของใคร ของพาเพลินหรือเปล่า ของพาเพลินหรือเปล่า
อุ้ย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 
ไม่ต้องห่วงอาจารย์เย็นสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนนั่งลงนั่งลงสวัสดีค่ะก่อนนั่งลงสวัสดีค่ะก่อนโอ้ยเรื่องข้าวนี่สวัสดีค่ะไม่ได้เลยสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนนั่งลงนั่งลงโอ้ย สวัสดีค่ะไม่ได้เลย โอ้โห อ่ะ ไม่ต้องห่วงเรื่องล่ามนะไม่ได้ล่ามตลอดเวลาเนาะน้องดื้อเดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องแข็งแรงกว่านี้แล้วแม่โอ๋ก็ปล่อยแล้วค่ะ ให้น้องวัคซีนครบก่อน เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะไปเลียน้ำมันคงน้ำมันเครื่องรถป้าเขา มื้อเที่ยงนะคะ
อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยไหม
อร่อยไหม
อร่อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไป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 แม่ดูหลังแม่
ห่วงแม่มันมานี่มานี่อ่ะแม่ไปแล้วแม่ไปแล้วอ่ะมาอ่ะแม่ขึ้นแล้วนะแม่ขึ้นแล้วนะพาเพื่อนขึ้นมาเร็ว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 อ่ะแม่ขึ้นแล้วแม่ขึ้นแล้วมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา เอออ่ะไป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  ไปจับหน้านะ เออไปไปเก่ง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  อ่ะมา ไป ค่อยๆนะค่อยๆเพิ่งกินข้าวอิ่มนะเออ ไป ไปเก่งเก่งค่ะเพิ่นเก่งห้องเราอยู่ไหน ห้องเราอยู่ไหนมามานี่เดี๋ยวตกบันได ไป
เดี๋ยวไปไปเข้าห้องไป
เออฟ้าดังมากนะฟ้าแบบสนั่นน่ะแต่พาเพลินหาได้ใส่ใจไม่นอนสบายเลย ฮะนอนเย็นเลยใช่ป่ะ ใช่ป่ะ เออเดี๋ยวแม่มีแผนจะทำกับป้าแล้วว่าจะทำโต๊ะ โต๊ะตัวใหญ่มาตั้งเอาต้นไม้พวกนี้ยกขึ้นแล้วข้างล่างมันก็จะเป็นแบบ เป็นกล่องกล่องเป็นเหมือนเหมือนเหมือนบ้านหมาข้างใต้อยากให้พาเพลินเข้าไปนอนมันก็จะเป็นเหมือนบล็อกแบบนี้แหละแม่โอ๋วางแผนกันแล้วค่ะว่าเดี๋ยวจะทำโต๊ะถ้าไม่ทำก็คือซื้อแหละโต๊ะมาตั้งตรงเนี้ยพาเพลินจะได้เข้าไปนอนข้างใต้แล้วเดี๋ยวแม่โอ๋อะไรปูให้เพราะว่าในอนาคตเนี่ยบล็อกเนี่ยมันใส่ไม่ได้แล้วไง
สวัสดีค่ะมาทางนี้ทางนี้มาข้างนี้มาข้างนี้
โอ้
ข้างนี้มาข้างนี้สวัสดีค่ะเออ้
โอ
สวัสดีค่ะ
ละเมอปะเนี่ย
สวัสดีค่ะแต่ไม่
พาเพลินละเมอเปล่า
แต่ไม่มีอะไรกินสวัสดีค่ะ
อุ้ย ไปแล้วให้เขาหน่อยไปแกล้งเขา เอามา โอ้โห
เนี่ยสวัสดีไม่ได้ก็ตอนนี้แหละ
โอ้ยดูดินั่งตัวป้อมเลย
ตอนนี้แหละตอนนี้แหละ
เล็กๆพอเล็กๆพอ
มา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 
มามา สวัสดีค่ะอีกทีหนึ่งก่อนนะ
นั่งลงนั่งลงนั่งลงก่อน นั่งลง สวัสดีค่ะนั่งลงสวัสดีค่ะสวัสดีข้างนี้เอาข้างนี้เอาข้างนี้
เออ อ่านั่งดีๆไม่ได้ขู่ละเมอละเมอละพำพึมพำ
ว้าวเมื่อกี้ใครขู่ใครว้าว อ่ะ สวัสดีค่ะอีกทีหนึ่ง
อ่ะ ยังไม่หมดปากหมดปากก่อนถึงสวัสดี เออเก่งมากเคี้ยวให้ละเอียดนะลูกนะ
มาสวัสดีค่ะต่อ
อ่ะสวัสดีค่ะก่อนโอ้ยเก่ง
ปึ๊บอีกข้างหนึ่งเอาข้างนี้เอาข้างนี้เอาข้างนี้ ข้างนี้ เออ
ไม่ค่อย
ไม่ดีดอย่างนี้ค่อยดีหน่อย
อืมเวลาไม่ดีดจะเรียบร้อยอ่ะสองชิ้นพอนะแล้วก็นอนนะแล้วก็ค่อยเข้าห้องน้ำนะ นะพอละ อะไรอ่ะไม่พอเหรอ <laughs> ไม่พอเหรอ
ไม่มีแล้วอ่ะ
ไม่ไม่มีแล้วลูก
ไม่มีแล้ว
บอแบแล้วพอแล้วโอ้ย
แหมเอาอีกแล้ว <laughs> สวัสดี
เอาเอาอีกเหรอสวัสดีค่ะก่อน
ไม่มีนะไม่มีไม่มีสวัสดีค่ะได้ไหม ไม่มีสวัสดีได้ไหม อ่าอีกข้างหนึ่งเอาข้างนี้เอาข้างนี้ อืม
อื มเก่งเพื่อนเก่ง
ไม่มีของแลก
เอ้า เอ้าทำไมทำกับเขาแบบนี้ <laughs> พอนะ
พักก่อนแค่นี้ก่อน
แค่นี้ก่อนนะลูกนะ
เดี๋ยวอ้วนเป็นหมูนะ
นะ กินเยอะอย่าอ้วนเป็นหมูนะหนักขึ้นนะลูกเล็กเขาบอกว่าหนักขึ้นเนี่ย